สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูวันนี้ว่าเราได้ผลไม้อะไรกินนะ วันนี้ก็จะเป็น น้อยหน่านะคะบักเขียบ บ้านเรานะคะสองลูก เขาชั่งกิโลขายนะสองลูก ยี่สิบบาท ก็โอเคนะคะ อันนี้สุกแล้วแม่ค้าเขาเลือกให้แต่อันนี้น่าจะพรุ่งนี้นะ เป็นผลไม้ที่ เราชอบมากเลยค่ะ ที่บ้านจะมีอยู่ต้นหนึ่งนะ แต่ว่าเรามาไม่ถูกช่วงที่ น้อยหนาที่มันสุกนะคะ เราก็ต้องซื้อกินค่ะ นี่สุกแล้ว ลูกละ สิบลูกละสิบบาท เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกละยี่สิบเป็นสี่สิบ อืม หวานค่ะ สองลูกนี้สี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ หวานหวานหวาน ก็จะทยอยกินทีละอย่างนะคะ วันก่อนที่ว่าซื้อมะม่วง ที่ว่าเหิมๆกับขนุนอ่ะ จะบอกว่า สุดท้ายแล้วกินได้แค่ขนุนแล้วก็มะม่วงอ่ะ เก็บไว้ ไม่ได้กินแล้วมันก็เสียค่ะ ถึงจะแช่ตู้นะเพื่อนๆมันก็ เสียอยู่ดีอืม เลยแบบ อย่าซื้อเยอะนะคะ ให้ซื้อแต่พอดี อยากกินค่อยไปซื้อ ก็ จบการรีวิว <laughs> ผลไม้ที่เรากินวันนี้ค่ะ <laughs>